โอเคบอกพื้นฐานไปนั้นนะครับ ถ้าเห็นใครล้อหมุนอีกนะ
แมวฟ้าว่ะ
ใครล้อหมุนอีกนะ
แมวฟ้าว่ะ
หมวยเอง
แมวฟ้าว่ะ
งั้นงั้น งั้นงั้น
Helikopter, helikopter.
นั่นไง
เฮ้ย
โอ้โห
แมวข้างหน้า play safe อ่ะแมวข้างหน้า play safe อ่ะ
เอ๊ะ
กล้วย
คือโอ้จับกล้วยมาด้วยจับกล้วยมาด้วยใช้ไงวะใช้ไงวะ
กด F กด
โอ้ย
F
ถ้าเป็นจอยก็ อาร์ หนึ่ง โอ้มีคนได้ speed มีคนได้ speeder สามอะใครไม่รู้เหลืองๆนะ
ไปแล้ว
ไม่รู้ เตียน
พี่
อืม
โอ้โหใครใครมันเร็วจังหวะนั่นน่ะคันนู้นน่ะ
เขาได้
อะไร speed วะเนี่ย speed กดอะไรวะเนี่ย
เขาเขาได้ยา speed
กด F
เขาได้ยา speed สามขวดกล้วยกล้วยกล้วย
อุ้ยโหโดนกล้วย
<laughs> โทษทีนะ กล้วยกล้วยกล้วย
โห
กล้วยสามไงเรื่องของเรื่อง
มันเหมือนไม่ได้ดีเพลย์มันเหมือน
จับรถกระโดดจับรถกระโดดไม่คือเราต้องกดแช่เราต้องกดแช่ด้วย นี่ต้องกดแช่ นี่ต้องกดแช่นะดินนะ
โอ้ใครเก็บไปหมดเลยเกลี้ยงเลยไม่เหลือ
ไม่รู้
โอ้ย
โอ้โหระเบิดเฉียวหลัง ระเบิดเฉียวอ่ะ เอาเหรียญมาทำไม เอาเหรียญมาทำไม้
โอ ย
เอ๊ะ เอ๊ะ โดนอะไร
อุ้ยเฮ้ยโดนกล้วยโดนกล้วย
เริ่มห้ามหันกันแล้ว ไม่มีใครยอมใครกันแล้วตอนนี้ อืม
ไปแล้ว
บึ้ม บึ้ม บึ้มมาใครมาเบียดใครมาเบียดฉันใครเป็นฉลามมาเบียดกันฉลามเบียด
มีแต่ฉลามบุกนะไม่ใช่ฉลาม
เขาเรียกฉลามเบียดไม่ใช่ฉลามบุก เอาอีกแล้วแมว ไม่ยอมกัน
คนมีกันหมดเลยเก็บ
ไม่รู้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  เหลืองได้เหลืองกันหมดเหลืองกันหมดเหลืองกัน
ใครเบอร์หนึ่งอ่ะ
ผมไง
ขอบคุณที่นำทางให้ผมผมเลี้ยวตามคุณ
お前はもう死んでいる。
ตามตัวเอ้ยระเบิดใคร โอ้โหเฉียวหัวไปเลยเนี่ย มีคนแซงมีคนแซง โอ้โหโอ้โหระเบิดต่อหน้าเลย
ใครวะที่หนึ่งแล้วน่ะใครวะ
ควายควาย ควายนำอยู่
ว้าว
ควายนำอยู่ครับผม
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ๋อ
อะไรใครมาห้าม ใครมากล้วยกล้วย
รถความรถความ
สวัสดีครับ
กล้วย
อะไรวะเนี่ย
อืม
โอ้
โอ้ยช่วยด้วย
ย กล้วย
กล้วย โอ้ยเจอกล้วยใช่ไหม
ไม่ไม่นะ
ตันแต่ดำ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 
ไอ้บ้า
กล้วยผมไง กล้วยผมไง กล้วยผมกล้วยผม